อันนี้เป็นบอนไซพันธุ์ต่างๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ กินอยู่ อินเจแปน ค่ะ ค่ะมื้อนี้เราสิพาไปเบิ่งบอนไซเนาะค่ะ
まもなく坂戸西スマートインター入り口です。
เดี๋ยวสิขึ้นทางด่วนไปเนาะค่ะ
その先、スマートインターチェンジです。
ค่ะ จากนิไซเนาะค่ะ จากนิไซเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าอยู่ไกลส่ำใดเนาะค่ะก็ขึ้นทางด่วนไปเนาะค่ะ แต่ว่าถึงสถานที่แล้วจั่งสิถ่ายเนาะค่ะเนาะค่ะไปกันเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ เป็นโรงงานเนาะค่ะ พามาเบิ่งต้นไม้งาม อันนี้บ่ค่อยมีคนเด้ค่ะ จักต้นหยังหนูก็บ่รู้เนาะค่ะ มาถึงแล้วค่ะก็บ่ไกลจากบ้านค่ะ ประมาณสี่สิบกว่านาทีเนาะค่ะ เพราะว่าขึ้นทางด่วนมาค่ะ ก็เลยเร็วเนาะค่ะ นี่เป็นประเภทหยังน้อนี่เฟิร์นบ่คะบ่คือจั่งใดหนูก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะบ่มีความรู้ด้านนี้เนาะค่ะ จริงๆแล้วบ่มีความรู้จักด้านค่ะ แต่ว่าสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ เห็นงามดี น่าสิมี อั่น น่าสิหลายปีเนาะค่ะเนาะพู้นน่ะ จนขึ้น เป็นกอเป็นเกล็ดเลยค่ะพู้นน่ะ อืม อันนี้เป็น น่าสิเป็นโอ่งเป็นอิหยังจั่งซั้น อ้อ ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบอนไซเนาะค่ะ นี่ ค่ะ อันลืมบอกไปเนาะค่ะ อันนี้คือเครื่องเฮ็ดโซบะเนาะค่ะนี่ ค่ะ เป็นหินค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะ อันนี้ เครื่องเฮ็ดโซบะเนาะค่ะ นี่ พี่ๆมาเบิงกีวีพันธุ์เอียงนี่ค่ะนี่ นี่ ข้างในเป็นสีแดงค่ะ ข้างนอกเป็นสีเหลืองเนาะค่ะ โอ้ มีหลายพันธุ์เนาะค่ะ ต้นกีวีค่ะ อืม อันนี้เป็น อันนี้เป็นใส่ถาดด้วยเนาะค่ะ ใส่เป็นถาดเนาะค่ะ บอนไซเนาะ อันนี้ก็ต้นใหญ่หน่อยนึงค่ะ
えートラックとかに入れて持って帰るんだよ。
でも、どうやって。
อืม อันนี้เป็นบอนไซน้อยเนาะค่ะ ต้นน้อยๆค่ะ บอนไซหลายๆค่ะ บอนไซ ดอกไม้งามๆค่ะ อืม อันนี้ดอกงามๆค่ะ สีแดงจักดอกอิหยังเนาะค่ะ ซูซูจิวะเนี่ย ชื่อเพิ่น อืม บรรยากาศในสวนค่ะ สวยงาม อ้า ดอกเขาสิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ ดอกเขาเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ดอกตูมเขา มีดอกนี้ อันนี้ต้นน้อยเขาค่ะ นี่น่าจะเป็นหินราคาอยู่ที่ สิบหกใบค่ะ เตาเพื่อนกัน <laughs> อันนี้เขาติดป้ายราคาไว้เนาะค่ะ อันนี้คือจีใช้เวลาโดนเนาะค่ะนี่ ต้นนี้ คุณน่ะ จนแก่เลยค่ะ ก็มีตั้งแต่ต้นใหญ่ต้นน้อยเนาะค่ะ นี่ สิเป็นดอกไม้ จริงๆสวนเขากว้างเลยค่ะ โอ้